ก็เอาช่วยเอาไปทำราคา
มาจ้ะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะราคานี้ฉันบอกก่อนนะจ๊ะลูกค้าจะ บอกก่อนว่าหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้ว โดนโรงงานยัดมาปกติก็ไม่ค่อยได้ขายหรอกเสื้อสูทชายเนี่ย
ใครเปิดดูโค้ดวะ
<laughs> มันเข้าเอง ปกติแม่ค้าก็ไม่ได้ขายหรอก แต่โดนโรงงานยัดมาประมาณ 2-3 ลูกก็จะหมดแล้ว เทให้หมด โอ้โหราคาถูกตาแตกเลยจริงๆราคามันไปต่อได้เยอะนะลูกค้า ราคามันไปต่อแบบได้เยอะ 3,500 ยังได้อ่ะ
แบ่งปันแบ่งปัน
ราคาแบ่งปันนะคะราคาแบ่งปัน
โอ้
ขายราคานี้นะคะขายตามอารมณ์ค่ะ
เขาใส่กันได้ไงวะ
ขายตามอารมณ์แม่ค้านะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าเหลือ ให้แค่2ลูกสุดท้ายราคานี้100 กิโล1990ให้แค่2ลูกสุดท้าย ลูกรีวิวกับลูกใหม่2ลูกสุดท้ายนะคะ โอ้โหถูกตาแตกเลยเอาดีๆนะ เสื้อสูทผู้ชายนะคะลูกค้าโอ้โหสูทผู้ชายถูกกว่าสูทผู้หญิงอ่ะ
เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อมากสูทผู้ชายถูกกว่าสูทผู้หญิงอ่ะ Uniqlo ไหม สูทผู้ชายถูกกว่าสูทผู้หญิงอ่ะ ขายไม่ได้เอาอะไรหรอก แต่อยากขาย
แบ่งปันแบ่ง
ขายไม่ได้เอาอะไรหรอกกำไรไม่ได้หรอกแต่อยากขายเฉยๆ
ราคาแบ่งปัน
ถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว มันจะไซส์ประมาณนี้นะของผู้ชายนะ ของหมดแล้วนะลูกค้าเดี๋ยวรออีก3 วันนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็น่าจะมีของเข้าใหม่แหละเพราะว่าโรงงานก็ใกล้จะเปิดแล้ว เรารออยู่ ไอ้สั่งจองไว้แล้วแหละ รอแค่เขาเปิดทำงานเฉยๆ เฮ้ยผู้หญิงก็ใส่ได้
เท่
<coughs> ไปขายปลาเผา
GU
กูจะไปขายปลาเผา
เดี๋ยวนี้ก็ใส่เป็นแฟชั่นไปแล้ว
ไปขายปลาเผานะคะ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะลูกค้า เมื่อก่อนเปิดเจอเบอร์เบอรี่อ่ะ วันนี้จะเจออะไรนะ มันก็ไปลุ้นแพงๆตัวแพงๆได้ลูกค้าราคาถูกๆอ่ะมันชอบออกแบรนด์แพงๆ ขนาดเสื้อช่างยังออกเลย มันก็เหมือนกับ ออฟฟิศอยู่นะ เพราะว่าสีเข้มๆสีเข้มๆเยอะ มัน GU ปะ มีป้ายแต่อ่านไม่ออก สวยมาก งานสะอาดมากเลยอ่ะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอ่ะลูกค้า ขายเอาหน้าหรอ ฮัลโหล งานสะอาดมากเลยอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย สะอาดจริง โคตรสะอาดลูกค้า แทบจะไม่มีเปื้อนเลยลูกค้าจ๋าบอกเลยกระสอบเนี้ย
ตัวนี้หล่อมาก
ก็บอกอยู่ว่าขายเอาหน้าไม่ได้ขายเอากำไร ของหมดเกลี้ยงแล้วลูกค้า วันก่อนลูกค้าก็ซื้อคู่กันไปนะเสื้อสูทกับเนคไท ลูกค้าซื้อคู่กันไปเสื้อสูทกับเนคไท เลิศ
เหมือนแบรนด์เลยว่ะ
บางทีก็ป้ายอยู่ข้างในมันไม่ได้รู้จัก100
ป้ายหรูเลย
กิโล1990นะคะไปเลยค่ะ ไม่ได้บอกหวยนะราคา ไม่รวมส่งนะคะราคานี้
2 วัน2 วันไม่ออก
ไม่รวมส่งนะแม่ ไอ้รวมส่งอีกก็ขี้แตกพอดี
ผมส่งก็ไม่เหลืออะไร
ต้องหาไม่เหลืออะไรแล้ว รวมส่งอีกก็ไม่เหลืออะไรแล้วลูกค้า1990ขายถูกจนคนอื่นเขาเกลียดแล้วแหละ พอสมิธนะเนี่ยหล่อมากเลยอ่ะ โอ้โหผ้าใหม่มากเลยอ่ะ ผ้าใหม่มากเลยอ่ะ เธอผ้าใหม่มาก เนี่ย ผ้าใหม่มากลูกค้าโอ้โหผู้หญิงก็ใส่ได้นะ วันนี้ก็ใส่เป็นแฟชั่นนะเนาะ ผ้าใหม่มากเลยเนาะ ผ้าใหม่มากเลยลูกค้า
แข็งแข็งนะ
CEO ประเทศไทย
เยอะ
CEO Thailand
เยอะเดียวไทยแลนด์
<laughs> ประเทศที่มี CEO เยอะที่สุดในโลก <laughs> สวยมากอันนี้ของผู้ชายนะลูกค้าจ๋า1990นะไปเลยจ้าแม่จ๋า
แบน ไม่ติดอ่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะจ้ามันมีรองไหลด้วยอ่ะโอ้โห สวยนะเอาไปขายตัวละ100ยังได้เลยลูกค้า ตัวละ100 100ตัวเท่าไหร่
11,000ฮะ
9,000เอ้ยตัวละ100 10,000ดิใช่ไหม
อืม
1,000ไม่ใช่ 10,000
11,000
อ่ะตัวละ50พออ่ะ ตัวละ 50 ก็ได้5,000แล้ว
5,000 100 ตัว
ขายตัวละ50 100ตัวก็5,000แล้วได้ทั้งกำไรเท่าไหร่ทุน 1,990เราไม่รู้จักไง
ดูบางตัวมันเหมือน บางตัวเหมือนแบรนด์เลย อืม
ไข่ หลับตาขายก็กำไรแล้ว1,990ฮัลโหล อ่ะ ตัวละ50พออ่ะขั้นต่ำ 100 ตัวก็5,000แล้วได้กำไรเท่าไหร่แล้ว ได้กำไรเยอะกว่ากูอีก ไอเรานี่ไม่ได้กำไรเลยนะถ้าลูกค้าไปขายปลีกอะยังไงก็กำไร ก็อยากจะแขวนหน้าร้านเหมือนกันนะตัวละ50เนี่ยกำไรหน่อๆเลย ได้เยอะกว่า1,990แน่นอนอะ เธอก็คิดดูแล้วกันว่าเธอ จะได้กำไรหรือเปล่า1,990เอาไปซักรีดขึ้นตัวละ50
หล่อเลยตรงนี้
100 ตัวก็5,000แล้ว กำไรเท่าไหร่อ่ะกำไร3,000ไปแล้วลูกค้า บอกแล้วว่ากระสอบเนี้ยมันทำราคาได้ลูกค้า กระสอบเนี้ยมันทำราคาได้นะคะแต่เราขายแบบ ขายเอามัน
แบ่งปันแบ่งปัน
<laughs> ขายแบ่งปันให้ลูกค้า หมดแล้วก็จะไม่มีแล้ว เพราะว่าปกติคือไม่ได้สั่งไงกระสอบเนี้ย ลูกค้าก็
บิ๊กอะไรคือบิ๊กบิ๊กบีวาย
มองไม่เห็นเรา
กูทำพื้นรู้ ไม่รู้ น่าจะเป็นชื่อห้างของเขา
มันเขียนอะไรบิ๊กบิ๊กอยู่ด้านล่าง BY อะไรอย่าง
สภาพดีทุกตัวเลยลูกค้า เอาง่ายๆ50ตัวละ50ได้อะ ตัวละ50ได้อะโอ้โห ฉันอยากเปิดร้านขายปลีกมากเลยมันกำไรดีจริงๆเลยขายปลีกเนี่ย
ช้าหน่อยจะได้ชัวร์
ถึงจะได้ช้าแต่ก็ได้แน่ๆอ่ะ ถึงจะได้ช้าแต่ก็ได้แน่ๆอ่ะกำไรอ่ะ เฮ้ยมีอะไรอยู่ในกระเป๋า ส่วนใหญ่เขาจะมีป้ายอยู่ข้างในข้างๆเสื้อนะ อ๋อไปขายกรุงเทพเนี่ยขายดีนะ
ทุกชิค
เนี่ยเห็นไหมมันมีป้ายอยู่ข้างๆเราไม่รู้จักไง ก็บอกว่าขายเอามันไม่ได้ขายเอากำไร ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ <laughs> ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ สูทชายไม่ 2,000 มีทอน สูทชายนะ สูทชายนะแม่ 2,000 มีทอนค่ะ
กำเงินมา2,000 บาท
ทอนให้10 บาท
อืม
ค่าส่งปลายทางนะคะ ถูกที่สุดในจักรวาลแล้วลูกค้า ถูกที่สุดในโลก ขายเล่นๆก็ได้แล้วกำไร 2-3 พัน แต่ถ้าซักรีดมันก็จะสวยนะลูกค้า อ่ะ สะอาดมากมีเปื้อนไม่กี่ตัวประมาณ 1-2 ตัวเท่านั้นอ่ะดูดีสวยมากเลยอ่ะ ของจริงมันสีดำกว่าในกล้องนะในกล้องแสงเข้านิดนึงนะคะลูกค้าอ่ะใครจะเอากระสอบนี้ก็ inbox มาเลยนะคะ100 กิโล 1,990 บาทนะคะลูกค้าโอ้โห ก็บอกแล้วขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะ100 กิโล 1990ค่าส่งชำระปลายทางเหมือนเดิมนะคะลูกค้า หมดแล้วนะเหลือ2ก้อนสุดท้ายราคานี้เอาไปเลย ราคาไทย1990ค่ะพี่ค่ะ โอ้โหถูกมากเลยอ่ะ
ผ้า
เอาไปซักรีดขึ้นราวตัวละ 50
แค่ ผู้เชื่อ อะไรผู้เชื่อ
กำไรเน้นๆเลยลูกค้า
ผู้
กำไรเน้นๆเลยลูกค้า กำไรเน้นๆเลยลูกค้า เสื้อสูทชายถูกกว่าสูทหญิง เอาไปลิ้นหุ่นลุ้นหัวแรงๆได้รอบก่อนเปิดเจอเบอร์เบอรี่กี่ตัว2 ตัวปะ ตัวหนึ่ง
บางทีมันก็มีแบรนด์นะแต่เราไม่รู้จักเฉยๆ
ในราคา ในราคา1990แม่
ฮะ
ฮ่า
ฮะ
ฮ่า ฮ่า อะไร อะไร อ่ะโหสุดท้ายเลยอ่ะ สุดท้ายเลยอ่ะ
มาจนได้
สุดท้ายเลยอ่ะ
บลูเบอร์รี่
สุดท้ายเลยอ่ะ1990ฮัลโหล ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันขายหมดแล้วหมดเลยนะราคาเนี้ย ไม่ได้กำไร เฮ้ยตรงนี้มันมีกระเป๋าด้วยนะก็ว่าอยู่เวลาเขาใส่เขาแบบเขาเสียบไว้ข้างในอ่ะ
คิดว่าเหน็บไว้ที่เอว
เวลาเขาจะออกเขาแบบเวลาจะออกอ่า
แล้วเขาหยิบออกมาตรงเนี้ย นะ อุ้ยสวยว่ะ เหมือนซีโอป่ะ
บอสนะบอสนะ บอส
ว่าไงครับบอส
สวัสดีครับบอส
เราบอส เจ้าแม่บอส
ถึงเราไม่ใช่บอสเราก็ขายไม่สร้างตึกนะ
เราถึงไม่ใช่บอสเราก็ขายถูกกว่าบอส
<laughs> เราขายกำไรเอา โอ้โห แดงเดียวอ่ะ
ไม่เลย ไม่น่าเบื่อ
ถึงเราจะไม่ใช่บอสเราจะไม่ใช่บางอ่ะ
So good, so good, นะ so good, so good,
สวยจังเลยอ่ะตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
so
แล้วมันมีตรงนี้ด้วยอ่ะลูกค้าเนี่ย
good.
ลูกค้า มีตรงนี้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แม่ค้าก็ไม่เคยขายนะคะ
Lift.
อุ้ยลูกค้าสิ้นเดือนนานมากเลยอะค่ะ นี่สวยมากเลย อันนี้น้องขายราคาขาดทุนนะคะพี่ขา ขอพร้อมโอนก่อนนะคะ ถ้าแบบโอนจองไว้ประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์แบบนี้ได้แล้วถ้าสิ้นเดือนมันนานนะคะพี่นี่มันเพิ่งวันที่เท่าไหร่
ยังไม่กลางเดือนเลยครับ
ใช่มันนานมากนะคะพี่ค่ะ ขอไปนะคะ แต่ถ้าแบบโอนจองไว้แบบ3 วัน 4 วันอะไรแบบนี้แม่ค้าให้ได้นะคะ
จ่ายอาทิตย์หน้า
ใช่โอนจองไว้อาทิตย์นี้จ่ายอาทิตย์หน้าอะไรแบบนี้ได้นะคะ สวยมากตัวนี้สวยมาก น้องขายราคาไม่ได้เอากำไรเลยนะคะพี่ค่ะ1990เนี่ยพี่เอาไปทำต่อราคาได้สบายเลยนะคะ ง่ายๆขายยกก้อนบวกราคาต่อได้เลย สวยมากเลยอ่ะ มันจะเป็นเฉพาะกลุ่มไงพวกเสื้อสูทอะไรแบบนี้ สวยมากเลยอ่ะโอ้ยสวยมากเลยอ่ะเบอร์เบอรี่ สภาพแบบให้ 90% นะคะลูกค้าถ้าใครจะเอาก็
Burberry.
inbox เข้ามานะคะได้ทุกตัวที่โชว์นะคะ งานสะอาดมากนะคะ ลูกค้าต้องไปดูแบรนด์อีกทีเพราะว่าแม่ค้าไม่รู้จักนะคะ100 กิโล 1,990 บาทค่ะพี่ค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะราคานี้ ให้แค่รอบนี้เท่านั้นราคาเทป แต่ถ้าลูกค้าเห็นจะเยอะรอบหน้าก็ต้องบวกเพิ่มกำไรนะ